นี่คือสมเด็จพระราชินีสุทิดา ถือเป็นภาพสะท้อนของสตรีผู้ที่มีความอ่อนหวานและความเด็ดเดี่ยวในเวลาเดียวกัน ในฐานะที่พระองค์นั้นเป็นคู่พระหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ทรงไม่เพียงแต่ดำรงตำแหน่งราชินีเพียงเท่านั้น แต่หากพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่ก้าวเคียงข้างกับพระมหากษัตริย์ในทุกย่างก้าว พระราชินีสุทิดาเคยได้รับราชการในตำแหน่งทหาร และมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ และพระองค์นั้นได้ผ่านการฝึกฝน การปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด นั่นทำให้พระองค์นั้นมีบุคลิกที่สง่างามและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน สายตาของผู้ที่พบเห็นพระองค์นั้น ภายใต้ความเข้มแข็งนั้น พระองค์ยังคงแสดงถึงความอ่อนโยนและความละเมียดละไม ซึ่งรวมไปถึงความเป็นแม่ที่โอบอุ้มผู้คนนั้นด้วยความเมตตา พระราชินีผู้นี้จึงกลายเป็นภาพสะท้อนของผู้หญิงที่สมบูรณ์อย่างลงตัว และเมื่ออยู่ท่ามกลางประชาชน พระองค์จะทรงยิ้มแย้มและพูดจาอ่อนหวานอย่างสุภาพ รวมไปถึงหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยการห่วงใยประชาชน และเมื่อพระองค์นั้นอยู่ในบทบาทหน้าที่ทางด้านการทหาร และพระราชกรณียกิจ พระองค์ทรงหนักแน่นเป็นอย่างมาก ในฐานะราชินีผู้นี้ พระองค์มีพระสิริโฉมที่งดงามและบุคลิกที่สง่าจนทุกย่างก้าวสะท้อนให้เห็นถึงความสงบและความมั่นคง สมเด็จพระราชินีสุทิดาจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่คู่พระราชหฤทัยของรัชกาลที่สิบเพียงเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นคู่พระบารมีที่ช่วยแบ่งเบาภาระและราชกิจของพระองค์ และเป็นหลักใจของประชาชน เป็นสตรีที่สะท้อนถึงความอ่อนหวานและความงาม เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่สง่างาม พระราชินีสุทิดาคือผู้หญิงที่มีดวงตาแห่งความอ่อนโยน แต่มีหัวใจที่แข็งแกร่งดั่งหินผา